มาอยู่กันที่โรงงานช็อกโกแลตอิจิยะครับผมบรรยากาศภายในโรงงานก็น่ารักน่ารักครับเป็นธีมเหมือนแบบว่าอังกฤษอังกฤษหน่อยอ่าเดินไปดูข้างในกัน ไอ้ด้านหลังของผมตรงนี้นะมันคือโรงงานช็อกโกแลตใช่ไหมฝั่งตรงข้ามครับเป็นสนามฟุตบอลครับผมเป็นสนามซ้อมของทีมมิยาโนซาวะครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่เมืองโอตารุครับผมมีเสียงงงงิ้งงงงิ้งได้ยินไหมติ้ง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 เป็นนาฬิกาครับเมืองนี้ครับผมเป็นเมืองที่โรแมนติกผมรู้สึกว่าบ้านเมืองเขาน่ารักครับตึกก็ดูจากสถาปัตยกรรมแล้วออกแนวทางยุโรปมีความเป็นยุโรปมากๆเดี๋ยวไปเดินเล่นกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมมาเจอช็อกโกแลตเขาให้ชิม
おいしい。อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยพูดไทยได้ด้วย
อร่อยจริงๆ
น่ารักไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองชิมครับช็อกโกแลตว่าเป็นยังไง
YouTuber で。 <laughs> Thank you. <laughs>
ไปครับเข้าไปข้างในครับ นี่ครับมีมาอีกอันแล้วครับ
This is chocolate
ช็อกโกแลต
strawberry.
ก็ช็อกโกแลตทำจากสตรอเบอรี่ เปรี้ยวอร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
ไอ้ครับพูดไทยได้ทุกคนเลยครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย ร้านนี้น่าจะเป็นร้านขายของฝากที่ คนไทยมาบ่อยครับ เราก็อยู่กันที่คลองโอตารุบรรยากาศหนาวๆเดินริมคลองค่อนข้างจะฟินๆหน่อยเดินดุ้งนิ้งงุ้งงิ้งปุ้งมิ้งกันน่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาเดินกันยามค่ำคืนแต่ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเองมั้งก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวเมืองครับไม่รู้ยังยังเห็นอยู่หรือเปล่านะตอนกลางคืนว่าเขาประดับไฟเป็นยังไงครับผมผมจะมันจะมีหอเหมือนหอวิทยุหออะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางเมืองเลยกลางเมืองซัปโปโรเพื่อที่จะแบ่งเมืองออกเป็นสี่ฝั่งเหนือใต้ออกตกค่าขึ้นประมาณแปดร้อยเยนมั้งไม่เกินพันเยนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวพาไปดูเจอแล้วครับด้านหลังเรานี่เอง เห็นไหม เห็นไหมแต่ต้องข้ามนะครับไปกันครับ นี่ครับผมเดี๋ยวกำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วครับขึ้นมาแล้ว
の窓よりさんびゃくろくじゅうど景色が見えてまいります。
ขึ้นมาแล้ว ดูด้านหลัง
ドアと反対方向の窓に見え
ดูด้านหลังร้องกันใหญ่เลยครับ อันนี้ครับผมเราก็มาถึงกันที่จุดชมวิวแล้วครับผม ข้างบนนี้นะครับผมก็ยังมีขายขนมขายของที่ระลึกของหอนี้อ่าเป็นเครื่องราง ก็มีปากกาดินสอพวงกุญแจมีหลากหลายครับผม The best The best นี่ครับมุมที่เห็นถนนเส้นที่ผ่ากลางเมืองครับ โอเคไปดีกว่าครับชัก เริ่มร้อนครับผมข้างบนเนี่ยผมเจอตู้กาชาน่ารักน่ารักครับผมอยากได้ตัวนี้ วันพีซอ่ะเดี๋ยวต้องไปแลกก่อน มับ ตัวอะไรอ่ะลูฟี่ครับใช่ลูฟี่โอเคกลับบ้านดีกว่า ร้านเดิมจำได้ไหมผมครับแล้วก็เหมือนเดิม วันนี้ครับไม่เจอ ไม่เจอคนเมื่อวานนี้แต่ว่ามีมีท่านหนึ่งมา มาแทนนี่น้องคนนี้ครับนี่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 
何ですかこれ。
วิดีโอ
手震える手震える。手震える。帰った帰った。
เป็นไงครับ ได้บรรยากาศไหม อ่าอย่าลืมแวะมา อย่าลืมแวะมาร้านนี้ครับผม อ่าร้านนี้ชื่อว่าร้าน อ่า X X Pada X Pada Bar X Pada อ่า ชื่อว่าร้าน Bar X Pada ครับผมอ่ามาได้ อยู่ ถนนเท่าไหร่วะ เอ่อถนนทิศใต้อ่าอยู่อยู่ทางด้านถนนทิศใต้ประมาณล็อกที่สามหรือล็อกที่สี่ประมาณนี้ครับ อ่านั่นล็อกที่สี่ครับ ทิศใต้ล็อกที่สี่เส้นนี้จะเป็นร้านเหล้าทั้งเส้นครับผมแล้ว ร้านนี้เป็นร้านที่มีบรรยากาศ น่ารักมากๆ แวะมากันครับ ถ้ามาซัปโปโรอย่าลืมแวะมานะครับผม โอเคเลย ขอบคุณมากๆครับผม เย้บ๊ายบาย ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนะครับ เตรียมตัวจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับผม ทริปนี้ก็สนุกครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ เอ็กซ์ Pro อ่าเทรด Like a Pro นะครับโบรกเกอร์ที่ดีที่สุด หวังว่านะครับผมจะได้มีทริปดีๆแบบนี้อีกในอนาคตนะครับผมเราจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครับ รอติดตามชม บาย